สวัสดีค่ะเพื่อนจาก Happy Little Heart Baby Massage and Yoga นะคะ วันนี้เพื่อนจะมาสอนท่าออกกำลังกายง่ายๆสำหรับคุณแม่หลังคลอดค่ะ เป็นท่าที่สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ คุณแม่หลังคลอดหลายท่านนะคะ จะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เพราะว่านั่งนานอุ้มลูกนาน แล้วก็ให้นมลูกอยู่ในท่านั้นบ่อยๆ นานๆทั้งวันนะคะ ก็จะมีอาการปวดตึงกล้ามเนื้อได้ง่ายค่ะ วันนี้เพื่อนจะมาสอนท่าง่ายๆที่ใช้เวลาไม่นานค่ะ ท่าแรกนะคะ ให้เอียงศีรษะไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะแล้วให้รู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อคอด้านข้างนะคะ ถ้าเกิดว่าระหว่างออกกำลังกายมีอาการปวดตึงปวดชามากผิดปกติให้หยุดนะคะ ค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาทีค่ะ ค่อยๆกลับนะคะ กลับมาที่เดิม เปลี่ยนข้างค่ะ กลับมาค่ะ แล้วทีนี้ก้มศีรษะไปด้านหน้า รู้สึกตึงบริเวณด้านหลังของต้นคอ ค่อยๆกลับมาที่เดิม ทีนี้เหยียดแขนออกด้านหน้านะคะ ดึงปลายนิ้วเข้าหาตัวค่ะ ซึ่งคุณแม่ให้นมหลายท่านจะมีปัญหาปวดแขนนะคะ เปลี่ยนค่ะ ทำซ้ำนะคะ ท่าถัดไปนะคะ แล้วก็หันศีรษะไปด้านตรงข้ามค่ะ ท่านี้จะรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อสะบักรอบๆสะบักนะคะ แล้วค่อยๆเปลี่ยนค่ะ ท่าถัดไปนะคะ นั่งเหยียดขา ค่อยๆโน้มตัวลงไปแตะปลายเท้าค่ะ ถ้าแตะไม่ถึงก็ให้หยุดตรงที่แตะถึงนะคะ โดยที่เข่าสองข้างจะต้องกดติดกับพื้นค่ะ แล้วถ้าใครรู้สึกยังตึงน้อยไปนะคะ ก็ให้ค่อยๆก้มไปอีกค่ะ ท่านี้จะช่วยให้รู้สึกยืดเหยียดบริเวณต้นขาด้านหลังนะคะ ซึ่งจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังด้วยค่ะ อ่าแล้วก็ลองงอเข่าข้างหนึ่งนะคะ ค่อยๆยืด เปลี่ยนข้างค่ะ ต่อไปนะคะ นอนราบ ชันเข่าขึ้นค่ะ แล้วก็ดึงเข่าเข้ามาชิดอกค่ะ ทีนี้เหยียดเข่าข้างใดข้างหนึ่งตรงวางกับพื้นนะคะ ใช้มือฝั่งตรงข้ามกดเข่าลงกับพื้นค่ะ ถ้ากดไม่ไม่ลงพื้นไม่เป็นไรนะคะ แต่ข้อไหล่หัวไหล่จะต้องอยู่ชิดกับพื้นค่ะแล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะ ทำช้าๆนะคะ งอเข่าชิดอกก่อนค่ะ อ่า แล้วใช้มือกดนะคะ กลับมาค่ะ ทีนี้นะคะ ลองวางขาสองข้างไปด้านเดียวกัน โดยที่ไหล่สองข้างก็อยู่ชิดกับพื้นนะคะ แล้วค่อยๆกลับ เปลี่ยนข้างค่ะนี่ก็เป็นท่าออกกำลังกายง่ายๆที่ทำได้ที่บ้านนะคะ อาจจะใช้เวลาสักวันละสิบนาทีตอนเช้าเพื่อยืดกล้ามเนื้อค่ะ จะทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเป๋าระหว่างวันนะคะ แต่ถ้าระหว่างออกกำลังกายมีอาการไม่รู้สึกไม่ค่อยสบาย รู้สึกปวดมากเกินไป ควรจะหยุดและปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ